ทำไมทหารบกไทยถึงต้องระวังทหารกัมพูชาใช้โดรนในการรบกับคูเลตในทหารบกไทยครั้งหน้า และยุทธวิธีแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรทำไมทหารไทยต้องระวังมาฟังกันนะครับ โดยจากคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ทางรัสเซียเผยแพร่ในสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ และต้องอย่าลืมว่ามหามิตรแท้ของไทยอย่างรัสเซียเนี่ยนะครับก็มีความสัมพันธ์อันดีกับเขมรอยู่นั่นเอง เพราะได้ส่งกับระเบิด PMN2 ให้กัมพูชานั่นเองนะครับ โดยจากในคลิปวิดีโอการปะทะในสมรภูมิคูเลตนี้นะครับทหารรัสเซียเนี่ยนะครับได้ใช้โดรนในการบินระบุพิกัดของทหารยูเครน ซึ่งสีแดงเนี่ยจะเป็นทหารรัสเซีย สีฟ้าเป็นทหารยูเครนนะครับจะเห็นได้เลยว่าทหารรัสเซียมีการใช้หน่วยโดรนทำการบินขึ้นไปและระบุตำแหน่งนะครับทหารยูเครน และส่งตำแหน่งให้กับทหารรัสเซียภาคพื้นดินทำให้ทหารรัสเซียเนี่ยสามารถจัดการทหารยูเครนได้ง่ายขึ้น เพราะเหมือนรู้ตำแหน่งนั่นเองนะครับ และมีความเป็นไปได้สูงมากว่าทหารกัมพูชาอาจใช้ยุทธวิธีแบบนี้ เนื่องมาจากมีความสัมพันธ์อันดีกับรัสเซีย และมหามิตรแท้ของไทยอย่างจีนนั่นเอง และมีการรายงานตามข่าวในไทยนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยใช้โดรนบินล้ำเข้ามาตามแนวชายแดนไทยอยู่เสมอนะครับ ซึ่งโดรนที่กัมพูชามีเนี่ยคาดว่าน่าจะมีระบบสำรวจแผนที่อยู่นั่นเอง เพราะเราต้องอย่าลืมนะครับหนึ่งในโดรนที่กัมพูชาเนี่ยมีข่าวว่าได้ซื้อไปแล้วก็คือโจ UAV นะครับเป็นโดรนสัญชาติจีน ซึ่งโดรนรุ่นนี้เนี่ยในเว็บไซต์ก็บอกไว้นะครับว่ามีขีดความสามารถในการประมวลผลแผนที่ 3 มิติแบบเรียลไทม์นะครับมี AI บอกพิกัดตำแหน่งบน GPS ได้นั่นเอง นี่คือทหารบกไทยต้องระวังวิธีแบบนี้นะครับ